สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้จะมาทำการรื้อ ล้างระบบนะครับ ประกอบ เจ้าตะเกียงดวงนี้ครับ คือ Coleman 237 นะครับ Coleman 237 ตัวนี้เป็น Made in Canada นะครับ แคนาดา ตีตัว D นะครับ แล้วก็ 41 นะครับ ในรุ่นของ 237 เนี่ย ทางแคนาดาเขาจะผลิตก่อนนะครับ แคนาดาจะเริ่มผลิต 237 ปี 1936 นะครับ เอ้ย 38 นะครับ 1938 แต่ฝั่ง US เนี่ย 237 ของ US เนี่ยจะผลิตปี 51 นะครับ เพราะฉะนั้น รุ่น 237 เนี่ยแคนาดาจะมาก่อนนะ แคนาดาเนี่ยเริ่มผลิตปี 38 นะครับ แต่ US เนี่ยมาผลิต 237 เนี่ยเมื่อปี 51 แล้ว นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว D นะครับ ปี 41 ตัว D ก็อย่างที่ผมเคย แจ้งไปนะครับColeman เขาจะตีเป็น A B C D นะครับ ไตรมาส 1 2 3 4 นะ ตัว D ก็คือตัวไตรมาสที่ 4 นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนไป ตีเป็นเดือนผลิตเลยนะครับ ก็คือเดือน 1 ถึงเดือน 12 นะ เขาจะตีเป็นA B C D ก่อนครับ ส่วนผมเคยเจอเตายุค ถ้าเป็นเตา 530 น่ะ จะมีแค่ A กับ B ครับ A ก็คือครึ่งปีแรกนะครับ B ก็ครึ่งปีหลังนะ อันนั้นเป็นเตาพวกเตา 530 นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ ของตัว ก็เริ่มถอดหมวกก่อนนะครับ 237 237 จะเป็นการใส่หมวกจะเป็นต้องหมุนหาตำแหน่งเอานะครับ เดี๋ยวผมจะถอดหูหิ้วออกก่อนนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ซึ่งรายการนี้ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นโป๊ะที่ตรงปีด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าข้างหน้าเห็นไหมจะเป็นโลโก้ Coleman นะครับ ไม่เขียนว่า Made in USA นะ แต่ข้างหลังจะมีโลโก้ Pyrex อยู่ครับ เห็นไหมมองเห็นไหมเนาะ Pyrex อันนี้คือเป็น โป๊ะ ยุค ประมาณยุคเริ่มต้นนะครับ เป็นยุคประมาณ330น่ะ ถึงประมาณ ไม่เกิน 50 นะ ผมว่าประมาณ 40 ปลายๆครับ จะเป็นโป๊ะแบบนี้นะก่อน แล้วก็จะเป็นพอเปลี่ยนอีกยุคนึงก็จะเป็นพระอาทิตย์ Coleman แล้วก็เขียนข้างล่างเป็น Made in USA จะไม่ตีโลโก้ Pyrex แล้วเพราะฉะนั้นไอตัว Coleman เนี่ยโป๊ะ Coleman ที่มี Pyrex อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะค่อนข้างหายากนะครับ จะค่อนข้างเจอน้อยกว่านะครับ โอเคครับ ของแคนาดานะครับ ของแคนาดาตัวน็อต กระเช้าก็จะเป็นหางปลานะเห็นไหม เป็นหางปลานะครับก็ หมุนออกครับใช้มือหมุนออกได้ง่ายๆนะครับ ของแคนาดานะครับตัวนี้237เนี่ยเป็นตะเกียงที่ ใช้ได้ทั้งน้ำมันก๊าซและเบนซินนะรหัส23เนี่ยจะมี236นะครับ236เนี่ยจะเป็นเบนซินขาวอย่างเดียวนะครับแล้วก็มา237 237ก็คือเป็นได้ทั้งน้ำมันก๊าซได้ทั้งเบนซินขาวแล้วก็238นะครับซึ่งเป็นน้ำมันก๊าซอย่างเดียวซึ่งผมมีคลิป ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบให้อยู่นะครับกลับไปดูได้นะครับวิธีการถอดก็ดึงกระเช้าออกขึ้นมาตรงๆนะครับ ระวังตัวถาดแอลกอฮอล์ตัวนี้ด้วยนะ237เขาใช้ได้ทั้งน้ำมันก๊าซทั้ง เบนซินขาวนะครับถ้าเราจะใช้น้ำมันก๊าซมันก็จะต้อง ใช้แอลกอฮอล์ไปเผาท่อเจนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะขอ ถอดคอกระเช้าออกครับ นี่นะครับเรียบร้อยทีนี้ก็มาถอดท่อเจนนะครับก็อย่างเช่นเคยครับผมก็ใช้คีมนะครับ หมุนนมหนูออกมานะครับ ใช้คีมหมุนนมหนูออกมานะครับ เปิดฝาถังโอ้ย โอเคครับนมหนูออกมาแล้ว ทีนี้ก็ ผมก็จะใช้ประแจเลื่อนตัวยาวนะครับอย่างที่บอกนะครับในการขัน ตัวน็อต ท่อเจนนะครับน็อตล็อกท่อเจน ถอดท่อเจนออกมาก่อนนะครับท่อเจนของ237เนี่ย จะใช้ร่วมกับรุ่นอื่น ไม่ได้เลยนะครับ เป็นท่อเจนเฉพาะเลยนะครับเพราะว่า ตัว237เขาจะมีเป็นตัว ขดสปริง นะครับด้านในแล้วก็ตัวท่อเขาจะมีขนาดใหญ่กว่า ถอดน็อตออกมาครับตัวท่อเขาจะมีขนาดใหญ่กว่า ตะเกียงรุ่นไซส์อื่นนะครับเดี๋ยวนะผมขอเขาเอา มันจะมีสปริง2ชั้นนะครับนี่สปริงชั้นที่1นะครับ เดี๋ยวสปริงชั้นที่2ผมขอหาอะไรเงี้ยก่อนครับมันติดนะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับท่อเจนของ237นี่นะครับเห็นไหม มันจะมีสปริงขดเล็กนะครับ แล้วก็สปริงขดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นตัวท่อนะแล้วก็มีเข็มนะครับส่วนในตัวนี้เป็นตัว ผมใส่เข้าไปเองแหละเพิ่มเป็นตัวทำความสะอาดตัวน้ำมันที่จะขึ้นไปที่ นมหนูนะครับ นี่นะครับ ของ237นะ ส่วนการถอดชุดวาล์วนะครับก็เช่นเคยครับผมก็ใช้ ประแจล็อกนะครับหนีบ <coughs> ตัวคอตรงนี้นะครับผมจะไม่ใช้พวกไอตัว ช่วยถอดนะ ผมจะไม่ใช้ตัวช่วยถอดเลยนะครับถ้าสังเกตดูคลิปของผมเนี่ยผมจะใช้ประแจเลื่อนตลอดนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆออกแรงหมุนไอตัวนี้มันหมุนง่ายอยู่นะครับ ตัวนี้มันหมุนออกง่ายอยู่อย่างที่ผมบอกครับ เวลาผมล้างตะเกียงเนี่ยผมจะใช้ เทปพันเกลียวนะครับผมจะไม่ใช้ กาวล็อกเกลียวนะครับนี่ดูหลักล่างเห็นไหมครับ237เนี่ยจะไม่มี หลักล่าง มันถอดออกไม่ได้นะมันจะเป็นท่อน้ำมันดูดขึ้นตรงๆเลยครับ <coughs> คือมันไม่สามารถถอดได้ Coleman เขาเชื่อมมาเห็นไหมเห็นรอยเชื่อมไหม Coleman เขาเชื่อมนะเป็นท่อตรงๆนะครับขึ้นก็คือหลักล่างเนี่ย เราทำความสะอาดก็คือ ทำความสะอาดในรูนี้นะครับ หลักล่างนะโอเคครับระบบของ237ไม่ยากครับไม่ซับซ้อนมากไม่เหมือนตะเกียงดวงอื่นนะครับเสร็จแล้วก็ ฝาถังนะครับ ฝาถังแล้วก็ ตัวสูบนะครับ ก็ ถอดแล้วก็ควรที่จะถอดออกมาล้างให้หมดนะครับเราล้างถังด้วยเลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปล้างอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวมาประกอบให้ชมครับ ครับ หลังจากล้างชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับท่อเจน ท่อเจนเนี่ย ความสะอาดภายนอกเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่าความสะอาดภายในนะครับ วิธีการล้างของผมก็คือผมจะเอาไปแช่กรดน้ำส้มนะครับ เพื่อที่จะให้เขากัด คราบ เขาเรียกคราบเขม่าออกนะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะเสร็จแล้วผมก็ ปั่นนะครับ ต้องปั่นให้มันสะอาดนะภายในต้องสะอาดนะครับแล้วก็เมื่อกี้พอดี รื้อแล้วก็เลยถอดเช็ควาล์วออกมาล้างด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการล้างถังไปด้วยนะครับล้างถังวิธีการของผมก็ไม่ยากครับก็คือเติมน้ำมันเบนซินขาวลงไปนะครับผมจะล้างด้วยเบนซินขาวนะคือเติมเบนซินขาวลงไปสักประมาณสักเกือบเต็มถังอ่ะ เสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เทออกนะครับ ผมจะเทออกจากน้ำมันออกทางรูวาล์วเนี่ยประมาณ3รอบนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายผมจะเทออกทางฝาถังนะซึ่งผมทำแบบนี้แล้วผมว่าถังน้ำมันค่อนข้างที่จะ เศษสนิมค่อนข้างที่จะออกได้ค่อนข้างที่จะเกือบ 100% นะครับที่ผมทำมาโอเคครับ ก็ มาเริ่มต้นประกอบกันเลยนะครับ ก็ อย่างเดี๋ยวผมจะประกอบ หลักล่างไว้ก่อนนะครับก็หลักล่างก็ไม่มีอะไรนะครับก็ทำความสะอาดในรูนี้นะ ทำความสะอาดในรูก็อย่างเช่นเคยครับผมก็จะใช้ เทปพันเกลียวนะครับ ผมก็จะใช้เทปพันเกลียวนะครับพัน ตัว เกลียวของชุดวาล์วไว้นะครับ บางๆนะครับสัก 2-3 รอบนะครับ ไม่ต้องกลัวรั่วนะครับ เพราะว่าเทปพันเกลียวเขาทำหน้าที่เป็นซีลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้อง ใช้กาวล็อกเกลียวเลยก็ไม่มีรั่วแน่นอนครับ แต่ ที่เขาใช้กาวล็อกเกลียว เพราะว่า ต้องการจัดตำแหน่งให้มันอยู่ตรงตำแหน่งนะครับ แต่ตะเกียง Coleman เนี่ย จากที่ผมถอดมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เลยครับ ตัวกาวล็อกเกลียวอ่ะ แค่เอาเทปพันเกลียวใส่มันก็ตรงตำแหน่งของเขาพอดีนะครับ แล้วในการใช้งานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ ในกรณีที่ใส่ตัวเทปพันเกลียวก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานเลยนะครับจัดตำแหน่งนิดหน่อยนะครับ ให้มัน สวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็ ทีนี้ผมก็จะมาประกอบตัวเช็ควาล์วนะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ ในการถอดเช็ควาล์วนะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้ไขควงนะครับ ไม่แนะนำเลยเพราะผมเคยแล้ว ผมเคยใช้ไขควงงัดแล้วบามันบินครับเพราะมันบินทีนี้มันจะถอดยากเข้าไปใหญ่ครับ ไม่แนะนำนะ คือผมเคยใช้ไขควงปากเบนที่ปากมันใหญ่ๆอ่ะปากมันใหญ่สุดแล้วในตลาดอ่ะผมเคยใช้แล้ว ก็ไม่ดีครับ มันบินครับ เพราะว่ามันไม่มีน็อตยึด ตรงนี้นะครับ พอเราขันมันก็จะ ทองเหลืองมันจะให้ตัวครับ ปากมันจะบานออกแล้วก็ปากมันจะบินนะ โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้ อ่ะก็ เบื้องต้นก็มาเช็ควาล์วก่อนนะครับ มาตรวจสอบเช็ควาล์วก่อนนะครับ ก็คือ ลองสูบลมดูครับ ยังไม่ต้องประกอบฝาก่อนนะครับ แค่ใส่เข้าไปประคองไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ทดลองสูบลมก่อนครับว่าเช็ควาล์วมันยังมีรั่วไหมนะครับ อัดลมครับ เปิดวาล์วแล้วก็อัดลมไปครับสัก 30 ครั้งครับ30 ครั้งนะครับ ก็ลองอุดดูครับไม่มีรั่วนะ ก็คือล้างเช็ควาล์วเสร็จแล้วก็ลองล็อกเกนครับ ไม่มีรั่วครับ ถ้าไม่มีรั่วก็ ประกอบน็อต ตัว ฝาเช็ควาล์วได้ครับ มีน็อต2ตัวนะ มันตัวเล็กนะครับ ถอดพยายาม จัดเก็บให้ดีนะครับ เพราะว่า <laughs> มันหายากนะ ผมเคยไปหาเทียบจากร้านน็อต แล้วมันมีครับ แต่ว่า เกลียวมันจะไม่เหมือนกันครับ ของ Coleman เนี่ยส่วนมากจะเป็นเกลียวนิ้วนะ ส่วนมากจะเป็นเกลียวนิ้ว แต่ในท้องตลาดบ้านเราส่วนมากจะเป็นเกลียวมิลครับ ทีนี้ก็ ครับก็มา ประกอบท่อเจนนะครับ ก็ มีสปริงตัวในนะครับ ใส่เข็มเข้าไปแล้วก็ สปริงตัวนอกนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ หมุนเข้าไป ประมาณนี้นะครับให้มันเสมอกันเสร็จแล้วผมจะมีตัว ดัก คราบสิ่งสกปรกใส่ไปด้วยนะครับ เพราะว่า ในกรณีที่เราใช้น้ำมันก๊าซ นะครับมันจะมี สิ่งสกปรกเกิดขึ้นได้นะครับในถังของเรานะครับเพราะฉะนั้นผมจะใส่ตัวดักสิ่งสกปรกไปด้วยนะเสร็จแล้วก็หมุนครับ หมุนเข้าไปแล้วก็ น็อตล็อกเจนครับ น็อตล็อกเจนก็ล็อกแค่พออยู่นะครับอย่างที่ผม บอกไปนะครับ ก็คือเราต้องไปตั้ง center ระหว่างเข็มกับ ท่อเจนนะครับตั้งให้มันอยู่ได้กลาง center นะครับลองหมุนขึ้นหมุนลงดูครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับกลาง center แล้วก็ล็อกครับ ล็อกนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับอุ้ย <laughs> ขออภัยโดน สายมันไป โดน กล้องนะครับเสร็จแล้ว ก็เอาเข็มขึ้นครับ พอมันได้ตำแหน่งแล้วนะ เราก็เอาเข็มลงครับหน่อยนึงแล้วก็ ใส่ นมหนูครับ เสร็จแล้วก็หมุนล็อกนะครับ เอาพอตึงๆมือนะครับอย่าให้มัน ตึงเยอะนะครับ เดี๋ยวเกลียวมันจะขาดนะครับโอเค โอเคครับได้แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ลองเปิดวาล์วดูครับ ลองเปิดน้ำมันดูโอ้โห ไม่ใช่ศอกเดียวครับนี่น่าจะพุ่งประมาณ <laughs> สักแขนหนึ่งได้นะครับก็อย่างที่บอกครับเนื่องจากว่ามันพุ่งเยอะนะครับก็เพราะว่า หลักล่างนะครับหลักล่างเขาไม่ได้มีเข็ม แกนหลักล่างเหมือนรุ่น200A หรือ 242335 นะครับตัวนี้จะเป็นท่อ เปลือยๆนะครับไม่มีตัวอุดนะเพราะฉะนั้นน้ำมันมันจะขึ้นแรงมาก เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ชอบ จะจุดด้วย เบนซินขาวนะครับ ท่านต้อง ผมแนะนำให้ท่านถอด โป๊ะถอดหมวกออกนะครับเพราะว่า มันอย่างที่บอกครับ237มันจะไม่มีตัวเข็ม อุดน้ำมันที่ หลักล่างนะครับ ถ้าท่านจุดด้วยเบนซินขาว แล้วไม่ได้ preheat เนี่ยไฟมันจะท่วมเยอะครับ ไฟมันจะท่วมเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำให้ ให้ถอดโป๊ะถอดหมวกนะครับ ถ้าใช้เบนซินขาวจุดครับโอเคครับ ล็อกตำแหน่ง ให้พอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะจุดให้ชมนะครับ ครับการจุด237ด้วยเบนซินขาวนะครับก็เดี๋ยวขออัดลมเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้อัดลม test เข้าไปก็เริ่มต้นก็30ครั้งเหมือนเช่นเคยครับแต่237ถ้าใช้เบนซินขาวเนี่ย ผมจะเปิดวาล์วแค่3นาฬิกานะครับ9นาฬิกานะครับแค่นี้พอนะครับเสร็จแล้วก็จุดไฟครับ จุดไฟแล้วก็ค่อยๆคุม ตัววาล์ว เร่งหรี่นะครับอย่าเปิดเยอะนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าน้ำมันมันขึ้นมาเยอะครับ ผมเลยแนะนำว่าถ้า จุดด้วย เบนซินขาวเนี่ย ให้ถอดโป๊ะถอดหมวกออกนะ เพราะว่าน้ำมันมันจะออกมาเยอะครับ ออกมาเยอะกว่ารุ่นอื่นครับ เนื่องจากว่า หลักล่างนะ หลักล่างมันไม่มีตัว เข็มอุดนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 200A 242 หรือ 335 พวกนี้ตัวหลักล่างมันจะมีหน้าที่ อุดน้ำมันช่วงแรกที่เราจุดนะไม่ให้น้ำมันมันขึ้นเยอะเกินไปนะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมผมเปิดวาล์วแค่9นาฬิกาเองอ่ะนิดเดียวเองครับน้ำมันยังพุ่งปี๊ดขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ237พร้อมใช้งานนะครับเสร็จแล้วก็อัดลมเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยครับ
จุดท่ามกลางสายฝนลง
นี่ครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ฝนลงโปรยปลายนิดหน่อยนะครับ237เนี่ยเป็นตะเกียงที่ ใช้ ขดลวดสปริงนะครับเพราะฉะนั้น ต้อง จะหลีได้หรือตะเกียงช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีกระพริบนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไอตัวขดสปริงอ่ะยังสะสมความร้อนไม่เต็มที่นะครับ ถ้าในกรณีจุดด้วย เบนซินขาวนะ มันจะมีกระพริบนิดๆครับปลายแสงนิดๆต้องจุดรอไปสักพักให้ตะเกียงให้ท่อไอขดสปริงอ่ะมันเกิดความร้อนก่อนนะครับตะเกียงมันถึงจะนิ่งนะ ถึงจะนิ่งสนิทแต่ถ้าท่านใช้น้ำมันก๊าซจุดเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหากับตัวการกระพริบตอนเริ่มต้นนะครับ ก็ต้องรอให้ ตัว ท่อเจนมันสะสมความร้อนก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการสะสมความร้อนเนี่ยเขาจะเยอะกว่าเนื่องจากว่าท่อเจนขนาดเขาจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เร่งหลีได้นะครับปกตินะครับ เร่งได้หลีได้ปกตินะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็ประกอบครับ โป๊ะนะครับ แล้วก็หมวกนะครับ หมวกก็ ใส่หมวกก็ต้อง ดูตำแหน่งให้ดีนะครับ เพราะว่า <laughs> ตัว 237 เขาจะไม่มีล็อกเหมือน ล็อกโป๊ะเหมือนกับพวก 200A นะ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ กับตะเกียง 237 แคนาดานะครับ ไตรมาสที่ 4 ปี 41 นะครับ D41 ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากเพจโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ